ยาดาเกมเซ็นเตอร์บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์ Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติม pass คิดถึง Starbucks เอาละครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับ passive ของตัวละครแล้วก็การจัดทีมการทำทีมการปั้นตัวละครนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับยังไงอยากเก่งขึ้นคุณควรดูคลิปนี้นั่นเองครับและจะมีการพูดถึงการอัปเดตหน้าด้วยเช่นกันครับในอีกประมาณ กี่วันวะหาเมาส์ไม่เจอ <laughs> หาเมาส์ไม่เจออาจเจอแล้วนะครับในอีกประมาณสองวันสิบสี่ชั่วโมงนะครับในณเวลาที่ผมอัดคลิปณตอนนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเจ้าตัว buff นะครับพูดถึงอัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับว่าอัปเดตหน้าเนี่ยเขา spoil อะไรมาแล้วบ้างนั่นเองครับเราไปดูที่ Discord เลยครับโดย Discord เนี่ยนะครับจะมีการพูดถึงการนะครับอัปเดตเนี่ยบอกว่าเฮ้ย next update นะ Let's play เรามาเล่นกันดีกว่าอ่ะเรื่องต่อไปจะเป็น Anime อะไร สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยนะฮะมันคือ station นั่นเองก็ ถ้าพูดถึงก็น่าจะเป็นรถไฟป่ะเออหรือว่าจะเป็นสถานีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะผมไม่รู้ว่ามันใช้แทนกันได้ไหมนะครับต่อมาก็จะเป็น city ครับไม่รู้เลยว่าคืออะไรคือผมเดาไม่ถูกนะมีคนบอกหลายๆคนว่าเป็นตัวของ Tokyo Revengers ผมก็ไม่รู้ว่ะเออถ้าเป็นรถไฟกับเป็นเมืองเนี่ยผมก็มองเป็นชิบูย่าของ เจ เจ เค ใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้เลยมันก็ไม่น่าใช่หรืออาจจะเป็น อะไรอ่ะเออนึกไม่ออกเลยเป็นไอ้นี่ป่ะเอ่อคนไฟลุกไหมไฟฟอสหรอไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพอต่อมาครับตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยเขามีบอกว่า which anime คือเรื่องอะไรเขาบอกว่าขอ สามพัน react นะครับนี่ก็ขอแต่ สิบโมงแล้วนิดนึงก็อีกนิดหน่อยนะครับขอ สามพัน react ก็เขาจะ spoil นะว่ามันเป็นชื่อเรื่องอะไรนั่นเองเนาะหรือว่าจะเป็นการใบ้ต่อไปหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับก็ลองนับกันดูแล้วกันว่ามันเป็น Anime เรื่องอะไรผมยังไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าใครจะเดาถูกใครจะตอบถูกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับเอาเป็นว่ามันก็ใกล้ที่จะอัปเดตอย่างเต็มที่แล้วเนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเช่นกันนะครับและแน่นอนครับใครที่เข้ามาฟังเนี่ยก็จะบอกว่าพี่ครับเกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมครับแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่าซึ่งเมื่อวานเนี่ยใน live stream นะครับเรามีการพูดคุยกันว่าสายฟรีเก่งกว่าสายเติมเนี่ยมันมีเยอะแยะนะครับแต่แค่ว่าคุณต้องมีเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษหรือว่า passive บางอย่างนั่นเองครับที่ทำให้คุณเก่งกว่าเนาะซึ่งเราไม่ได้ปรามาสหรือว่าเราไม่ได้ว่าเขานั่นเองเนาะเราก็ใจดีว่า Roblox เนี่ยมันคู่กับ passive นี้อยู่แล้วแล้วก็หลายๆ map ที่เราพูดถึงกันเรามีการพูดการเปิดการอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้หายากไงเวลาเรา search หาอะไรบางอย่างเนี่ยนะใช่ไหมใน Google มันก็ search หาได้อยู่แล้วมันก็เหมือนกับ Roblox นี่แหละครับเราตามด้วยชื่อ map และก็ตามด้วย passive สิ่งสิ่งนั้นไปนะครับคุณก็จะเจออย่างไม่ยากนั่นเองนะผมไม่ได้จะมาโปรโมทว่าเฮ้ยมันควรเล่นหรือมันไม่ควรเล่นสุดท้ายแล้วคุณคือผู้เล่นครับคุณยอมรับความเสี่ยงในดีของคุณได้หรือเปล่านั่นเองนะจริงๆที่พูดตรงนี้ไม่ใช่หรอกนะ รอให้มันตีตายเว้ยจะได้ไปตรงอื่นได้ <laughs> บรเอ้ยเผื่อโกโจมันจะดงจะ drop ไงอ่ะมากลับไปฮะแน่นอนไปดูก่อนเลยสายฟรีเก่งกว่าสายเติมที่ผมพูดมันไม่เกินจริงนั่นเองครับคุณดูนะอันนี้คือผมเติมเติมคืออะไรครับเติม game pass คุณดูนะอันเนี้ยคนไทยขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะสุดยอดไปเลยนะฮะเงิน สามจุดหกสี่ ทีโคตรไวเลยนะคุณดูสายฟรีนะคุณคิดว่าเงินเขาจะเยอะกว่าผมไหมอันนี้เป็น total เยนเนาะโบะเฮ้ยใกล้เคียงแล้วถ้าเทียบตรงเนี้ยผมอยู่อันดับสามนะของเงินทั้งหมดนะครับอันนี้สายฟรีเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะสอง สองเจ็ดห้าไอ้สองเจ็ดหนึ่ง บี เนาะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยไปตีเจ้าตัวโกโจมันเลยได้เงินเยอะนั่นเองนะครับเนาะตามนั้นเลยนะแต่เป็นว่าอย่างที่บอกครับเนี่ยคุณดู ดี พี เอส เขาดิ สองจุดหกเก้า อย่างเงี้ย ดี พี เอส ผมเท่าไหร่ผมดูซิมากกว่าเขายังอุ้ยผมหกกว่าแล้วใช่มันก็ต้องเยอะกว่าแหละเออนะครับตามนั้นแต่ว่าสายเติมเนี่ยเขาก็ไปแปดกว่าแล้วผมยังหกนิดๆอยู่เลยอันนี้คือไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินยานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนี่คือ full team ของผมผมก็ไม่น่าจะติด top ป่ะเห็นป่ะอันนี้ผมสี่กว่าลองเลื่อนลงมาผมติด top ไหมไม่ติดนะฮะ top ร้อยคือมันต้องห้ากว่าๆซึ่งผมก็ไม่ได้ปั้นทีมไม่ได้อะไรแต่ว่าวันนี้เราจะมาสุ่ม passive กันแล้วก็จะบอกความสามารถนั่นเองครับโดยก่อนจะไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดแล้วว่าตัวละครควรต้องสุ่มยังไงแต่เชื่อว่าน้องๆไม่ดูเราจะมาให้บอกกันในคลิปนี้ครับโดยการตั้งค่าการสุ่มมอนนั่นเองครับโดยการตั้งค่าเนี่ยนะครับเราเล่นตั้งแต่ map แรกใช่ไหมครับให้เรานะครับขายเป็น auto fuse แบบนี้ไปนะครับสอนไปแล้วนะไม่ใช่ไม่สอนนะเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องขายเลยเลยนะครับก็คือได้ตัวอะไรมาเล่นไปอย่างนั้นแล้วก็ค่อยๆเล่นไปครับพอจบ map แรกนะคืออยากย้ำนะด่านแรกมันง่ายครับเล่นตัวอะไรก็ได้เล่นไปเรื่อยๆนะครับให้คุณแบบนี้ไปเลยสุ่มไปเรื่อยๆนะครับหรือคุณจะอยู่ด่านแรกก็ได้สุ่มหา mythic ไปเรื่อยๆก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็วิธีการตั้งค่าเนี่ยให้ตั้งค่าเป็น auto fuse นะแล้วก็ค่อยๆกินตัวละครไปนะครับอย่างเต็มที่สูงสุดคือประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะถ้าคุณมีระดับ epic เนี่ยให้คุณตั้งค่าประมาณนี้คุณเอา epic shiny นะครับมันจะเก่งกับตัวระดับ Legendary นั่นเองครับให้เล่นอย่างนี้ไปจนถึงด่านสุดท้ายเลยมันจะเล่นได้ง่ายด่านสุดท้ายนะตอนนี้คือด่านที่สี่นะครับไม่ใช่ด่านสุดท้ายแบบเฮ้ยอัปเดตเป็นสิบแล้วคุณย้อนมาดูคลิปนี้มันก็อาจจะใช้การไม่ได้นั่นเองหรืออาจจะใช้ได้นี่ไม่รู้เนาะเพราะสุดท้ายแล้วคุณสามารถเปรียบเทียบใน index ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับต่อมาฮะพอไปด่านที่สองก็ทำเหมือนกันเลยแค่นั้นนะครับไอเรื่องที่ว่าควรหา mythic ด่านไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าได้มามันก็จะเก่งไวนะครับก็อย่างเช่นได้ด่านแรกมาก็แบบไปจนถึงด่านสุดท้ายได้นั่นเองครับความเปลี่ยนหรือว่าการที่คุณจะเก่งขึ้นเนี่ยมันคือดวงของคุณในการที่ได้ตัวละครเหล่านี้เลยนั่นเองเนาะก็ให้ตั้งค่ากินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนด่านสามด่านสี่ก็แบบนั้นเลยเนาะแค่นั้นเองนะครับจนคุณไปถึงด่านสี่แล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า map มันจะปลดนะครับอย่างด่านแรกเนี่ยคุณสามารถลง raid นะครับหา reroll หาอะไรได้แต่มันจะใช้ไม่ได้ไงมันใช้ได้ด่านที่สี่ถูกไหมเออแล้วก็ด่านที่สองเนี่ยอันนี้จะทำเป็นตัว shiny ครับซึ่ง shiny เนี่ยเราก็ต้องพูดอย่างนี้ทุกคลิปเพราะน้องๆเขาไม่ดูคลิปไงเราก็ต้องพูดมันทุกคลิปนะครับเผื่อเขาจะได้เข้ามาดูบ้างนะครับโดยการทำ shiny เนี่ยเราใส่ตัวละครตัวหนึ่งเข้าไปนะครับเอ่ออ่ะเดี๋ยวใส่ดูแล้วกันนะครับคุณใส่ตัวละครตัวหนึ่งเข้าไปเดี๋ยว เลิกล็อกทำไมเนี่ยได้ไหมอ่ะเนี่ยคุณใส่ตัวละครตัวหนึ่งเข้าไปนะครับแล้วคุณอันเนี้ยมันจะหาได้จากด่านแรกนะครับซึ่ง raid ด่านหนึ่งหรือว่า Demon Slayer ใช้ดาบเนาะด่านสองไททันอะไรเงี้ยก็คือด่านไหนตัวละครด่านไหนก็ใช้ด่านนั้นเลยนะครับแค่นั้นเองเนาะแล้วรวมตัวถึงตัวละครโค้ดอย่างซงจินอูหรือตัวระดับ วี ไอ พี ที่เราเติมโค้ด วี ไอ พี มาเนี่ยมันก็จะได้มาถูกไหมแน่นอนครับคุณเอานี้ไปแล้วก็ผมเห็นหลายๆคนเลยชอบเสี่ยง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับพี่ทำไมอีกเก้าอันน้องใส่ไปก็ได้นี่หว่าชอบเสี่ยงแล้วก็ มาบ่นนะครับมาร้องไห้ในไลฟ์แบบโอ้เกมโคตรกากเลยครับพี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกมแตกมันควรจะให้ผมมันควรจะเป็นผมไม่ใช่พี่อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหมอันนี้มีมแบบยูกิทุบพื้นต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> เออก็แล้วแต่คนนะสำหรับผมเนี่ยผมยัดเก้าสิบเก้าไปเลยเพราะเห็นหลายๆคนก็บอกว่ายัดเก้าสิบเก้าแล้วมันแตกก็มีไงเออซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้เก็บยากอะไรเข้าใจป่ะเออนะครับแล้วมือใหม่เข้ามาผมก็แนะนำให้ปั้นตัวละครด่านหนึ่งด่านสองเพราะว่าเจ้าตัวไททันกับตัวดาบเนี่ยมันหาง่ายส่วนด่านสามด่านสี่เนี่ยมันจะเน้น ดี พี เอส เน้น damage ไปค่อนข้างเยอะนั่นเองแล้วกันนะครับแต่เป็นว่าเล่นง่ายๆปั้นด่านหนึ่งด่านสองนะครับหาตัวดับ mythic หาตัวลับไปก่อนแล้วมันจะทำให้คุณเก่งได้ไวมากยิ่งขึ้นสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับส่วนสายเติมหรือสายฟรีทั่วๆไปก็คือลุ้นดวงเลยนะครับว่าคุณจะออกตัวละครระดับไหนมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงของคุณแล้วสายฟรีไม่มี luck ก็เก่งกว่าสายเติม game pass ครบๆมี luck ก็ได้ตัวละครลับถมเถไปนั่นเองแล้วกันนะครับจนเรามาถึงด่านที่สามนะครับด่านที่สามเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราจะสุ่ม passive นั่นเองครับพอเราจะสุ่ม passive เนี่ยเราก็ใส่ตัวละครเข้าไปซึ่งอย่างเช่นนะอ่ะผมจะใส่เป็นตัวนี้เข้าไปแล้วกันอย่างเช่นยูตาเนี่ยมันก็จะใช้ดวงตาใช่ไหมครับเหมือนกันเห็นปะอ่ะผมใส่ตัวแรกเหมือนกันอย่างนี้เมื่อกี้เป็นดาบใช่ไหมนี่ก็ดาบเหมือนกันเห็นปะด่านเนี่ยตัวละคร map ไหนก็ใช้ด่านของ map นั้นนั่นเองครับซึ่งมันไม่ยากคุณจะปั้นตัว map แรกก็ใช้ดาบ map สองก็ใช้ไททันอะไรอย่างงี้ก็คือคุณรู้แล้วว่าตัวละครเรื่องนี้มันมาจาก Anime เรื่องอะไรมันก็ใช้ของในด่านนั้นๆแค่นั้นเลยครับแล้วก็การล็อกเนี่ยสำหรับสายฟรีนะครับหรือว่าสายที่แบบมีของไม่เยอะนะครับหรือว่าแบบเอาแค่แบบพอเล่นได้อะขั้นต่ำเลยนะครับเอาเป็น auto lock นะย้ำว่า auto lock หรือว่า auto change เนี่ยนะครับเป็นแปดให้หมดเลยนั่นเองแค่นั้นเองนะครับโอเคป่ะเป็นแปดให้หมดเลยแค่นี้เลยแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับซึ่งแปดเนี่ยมันจะประมาณผมจำไม่ได้ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเก้าเนี่ย damage เอาแค่ damage ละกันอันอื่นผมจำไม่ได้เนาะ damage เนี่ยมันจะประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าแปดนะถ้าเก้าเนี่ยมันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าสิบเนี่ยมันจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเท่ากับว่า damage มันจะโดดมากๆเลยนั่นเองครับแต่ว่าในกรณีของการล็อกเนี่ยอย่างอันเนี้ยอ่ะปึ๊บใช่ไหมอันเนี้ยจะใช้แค่หนึ่งอันคือสุ่มทุกอันจะใช้แค่หนึ่งอันพอคุณล็อกช่องหนึ่งทุกช่องตรงนี้จะใช้สองอันนั่นเองครับคือมันคือรีครั้งหนึ่งนะใช้สองอันไม่ใช่ว่าช่องละสองอันนะครับต่อมาครับคุณล็อกช่องหนึ่งการรีครั้งหนึ่งจะใช้สี่อันครับและถ้าคุณได้อีกอันหนึ่งการล็อกเพียงแค่ช่องเดียวจะใช้ถึงแปดอันซึ่งมันใช้ทรัพยากรเยอะนะคุณคิดว่ามันเยอะยังไงล่ะสมมุติสุ่มสิบครั้งก็แปดสิบอันแล้วสุ่มตรงเนี้ยกึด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 ไปเรื่อยๆร้อยครั้งก็แปดร้อยอันแล้วนะครับเท่ากับว่าการหา stat เนี่ยระดับสิบมันค่อนข้างยากค่อนข้างตึงนั่นเองแล้วกันนะครับต่อมานะฮะในเรื่องของด่านสี่เนี่ยพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยก็พยายามลง dungeon ให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับแค่นั้นเลยซึ่ง dungeon เนี่ยมันจะมีของ drop อยู่แล้วซึ่งก็อยากให้ไปดูในรายละเอียดมากๆจากคลิปก่อนๆเพราะว่าผมอธิบายว่าค่อนข้างครบชัดเจนนั่นเองเนาะก็ลงให้ได้หาของหา reroll หาอะไรมาครับซึ่งเราจะไปสุ่มกันนั่นเองนะซึ่งแน่นอนครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถของ passive นั่นเองนะหลายๆคนก็น่าจะ thumbnail ไว้แล้วว่าเอ้ยมันเริ่มพูด passive ตรงนี้ว่ะก่อนหน้าเนี้ยมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเว้ยใช่ไหมเออกูโดนทุกคลิปเลยนะครับมาแน่นอนฮะสุ่ม passive เนี่ยวันนี้ผมจะสุ่มให้ตัวละครอย่างโกโจตัวนี้นั่นเองละกันนะครับแค่นั้นเลยจริงๆผมไม่อยากรีหมาป่าเดียวดายเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปรีหาโกโจเพิ่มเติมเนาะแต่ว่าก็แน่นอนแหละก็อยากจะหาสักตัวหนึ่งเนาะตามนั้น นะก็เอาตัวนี้แหละรีทิ้งไปไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะ stat ผมยังทำไม่สุดเนาะมันยังต้องทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่ได้ทำอ่ะแต่จะรีตัวนี้ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ที่เราจะรีเนี่ยผมจะรีล็อกเป็น buff แดงนะครับผมจะล็อกเป็นแบบนี้อุ้ยแป๊บนึงใส่ตัวละครก่อน แบบนี้ฮะผมจะล็อกแบบนี้นะอาจจะกลับเป็น buff เดิมก็ได้แต่เราจะลองมาลุ้น buff แดงกันผมจะทิ้งไว้เป็น Holy กับ Foxfire นะครับซึ่ง Foxfire ได้มามันจะทำให้ผมฟาร์มอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเคป่ะแล้วพูดถึง passive กันหน่อยครับว่าแต่ละ passive ทำอะไรได้นะเริ่มจาก buff แดงเลยผมขาดอยู่ buff เดียวก็คือ buff Overlord นะครับแต่ผมจะขออัญเชิญรูปภาพนี้ขึ้นมาสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตามหรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ J E J E J E เพื่อรับส่วนลดอีกยี่สิบบาทด้วยนะครับเพื่ออธิบาย buff แดงให้เข้าใจก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัว Primordial นะครับอันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะคือมันจะให้ damage เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในอัปเดตนี้นะครับก็คือถือว่า damage เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage attack speed เนี่ยนะครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือตีเร็วนั่นแหละแล้วก็ walk speed คือเดินเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ง่ายๆเลยตัวเนี้ยตีแรงตีเร็วและวิ่งไวครับได้ damage crit ด้วย damage crit ได้มาจากไหนครับได้มาจาก damage เราที่เยอะไงยิ่ง damage เราเยอะ damage crit เรายิ่งเยอะนั่นเองครับแค่นั้นเลยแต่ว่าถ้า damage เราน้อยเนี่ย damage crit เราก็จะน้อยไปแต่ว่าการที่ damage น้อยมันจะมีอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาเสริมด้วยอย่างเช่น Overlord ที่เราเห็นครับ Overlord เนี่ย damage แค่สองร้อยยี่สิบห้าเองนะครับแต่ว่ามันไปบวก Attack Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับหมายความว่ามันตีเร็วกว่าข้างบนนะแต่ damage มันน้อยกว่านะเข้าใจป่ะต่อมาครับวิ่งเร็วนะครับหนึ่งร้อยเลยหมายความว่ามันถึงตัวมอนได้ไวกว่าคือตีตัวนั้นเสร็จแล้วไปตัวนึงได้ไวกว่าและอีกอันหนึ่งครับคือลบ hit for ulti นั่นเองครับหรือว่า ultimate ก็คือท่าไม้ตายนั่นเองหมายความว่า buff Overlord เนี่ยถึง damage จะน้อยกว่าแต่มันได้เรื่องของ ดี พี เอส นั่นเองนะครับหรือว่า damage ต่อวินาทีนะครับในการโจมตีก็คือต่อยเร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะใช้ ulti ได้เร็วขึ้นนั่นเองเท่ากับว่าตัวเนี้ยเนี่ยเวลาคุณจะอัพตัวละครนะครับเราก็ต้องย้อนกลับมาดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยอย่างเช่นนะตัวละครโกโจนะผมสมมุตินะตัวละครโกโจเนี่ยมันตีสิบฮิตนะผมสมมุตินะตีสิบฮิตแล้วฮิตที่สิบเอ็ดจะออก ulti อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณได้ buff ของ Overlord มาเนี่ยมันจะตีเพียงแค่เก้าฮิตเท่านั้นอย่างเช่นนะตัวเนี้ยผมสมมตินะผมสมมตินะเป็นการสมมุติขึ้นมาโกโจตัวเนี้ยเนี่ย buff Primordial เลยมันตีสิบวิใช่ไหมย้ำนะว่าสิบวิปล่อย ulti ทีนึงแต่กับอีกตัวนึงเนี่ย ตีแค่เจ็ดวินะครับมันลดไปนิดเดียวแล้วมันตีเร็วขึ้นไงตีแค่เจ็ดวิแต่ปล่อย ulti เท่ากับว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะมันทำ damage ได้เร็วกว่านั่นเองนะครับก็คือ damage อาจจะดูน้อยแต่ว่า ดี พี เอส เนี่ยมันทำได้ไวกว่าเท่ากับว่าการเคลียร์มอนการปิดมอนมันจะดีกว่านั่นเองเนาะหมายความว่า buff ที่ดีที่สุดคือ buff Overlord นั่นเองครับแต่ว่าไอ้ buff นี้จริงๆมันไม่ได้แย่นะย้ำว่ามันไม่ได้แย่เลยคือมันใกล้เคียงกันมากๆนะเพราะว่ามันมาแทนที่โดยการที่ damage มันเยอะมากๆเลยนั่นเองแล้วกันนะครับสำหรับ buff นี้เนาะเอาเป็นว่าได้ buff แดงมาก็ไม่ต้องรีครับมันดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าสำหรับผมอ่ะสำหรับสายรี damage Overlord จะดีกว่านั่นเองนะครับเรามาดู buff กันต่อฮะ buff แดงสองอันจบลงไปแล้วเออลืมพูดไปเนาะก็มันจะต้องเกี่ยวเนื่องกับค่า stat ด้วยเช่นกันนะครับโดยค่า stat เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกคือ Overlord เนี่ยมันจะมีเรื่องของ Ultimate Damage นะครับแล้วก็ Attack Speed ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเข้าใจป่ะคือทุกตัวมันต้องทำหมดอะแหละนะครับมันต้องเป็นเก้าทั้งหมดหรือสิบทั้งหมดเลยแต่ว่ามันค่อนข้างยากในการที่จะรี stat มาแต่อย่างน้อยๆขั้นต่ำนะครับสำหรับสายทั่วๆไปเลยคือแปดนะครับขั้นกลางที่แบบเอ้ยพอแล้วไม่อยากจะเปลืองมากเก้ากำลังดีครับเก้าไม่แย่เพราะว่าอ่ะอย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับ damage เก้าเนี่ยมันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมยังไม่มีตัวไหนที่เป็น damage สิบเนาะเอออย่างเอเลนอย่างเงี้ยผมจะมีที่แบบเป็นสิบสองช่องอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเห็นแล้วว่า attack speed มันสามสิบ walk speed มันหกสิบห้าใช่ไหมถ้าคุณดูตัวอื่นอย่างเงี้ยเห็นป่ะสามสิบใช่ป่ะนี่ยี่สิบสี่หายไป หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะโขอยู่เหมือนกันนะอันเนี้ยหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะแล้วก็ damage หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับคือมันเยอะถ้าใครทำที่สิบ สิบ สิบได้นี่คือโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนั่นเองครับหมายความว่า damage คุณถ้าเทียบกับคนที่มี buff เดียวกันและ stat คุณตึงกว่าคุณก็โกงกว่าเขาและเก่งกว่าเขานั่นเองนะครับ โอเคเนาะนี่คือ end game ครับวัดกันที่ stat แล้วก็ buff ตัวละครนั่นเองนะครับมาไปกันต่อฮะเรามาพูดถึง buff Blitz กันหน่อยละกันนะครับ buff Blitz เนี่ยจะให้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งเร็ว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวิ่งเร็วกับ buff อื่นเลยเป็นตัวละครที่แบบเรียกได้ว่ามัน warp ได้เลยนะครับแต่ว่า damage มันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่ได้ตีอะไรแบบเร็วเท่าไหร่เอาง่ายๆว่าเป็นตัวที่เน้นเน้นฟาร์มละกันเน้นฟาร์มแบบ map ง่ายๆอ่ะเออแบบว่าคุณอยากจะเก็บแบบ เนี่ยคุณอยากจะเก็บ enemy kill อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมตีอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยบอกว่าทำไมพี่ถึงตีตัวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวน้องจะถามคือแบบชอบจับผิดผมไงผมจะจะคลิปหรือเปล่าง่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวชอบจับผิดผมรู้ดิเนี่ยเห็นไหมแม่งขึ้นไปแล้วห้าพันแปดร้อยกว่าตัวเนี่ยที่ผมอธิบายคลิปอยู่เงี้ยคุณเห็นวงโจมตีอยู่ป่ะแม่งตีไปตีเนี่ยสามตัวมันตีวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมอธิบายคลิปไปน้องๆจะให้พี่ปิดโจมตีเหรอครับก็ไม่ไงพี่ก็ตีอย่างงี้ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองเผื่อมันแบบเอ้ยมันจะเพิ่มตัว achievement ตีมอนขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะเพิ่มบอร์ดตีมอนขึ้นมาเออผมก็ยิ้มหวานเดเข้าใจป่ะผมก็ไม่รู้นะครับตามนั้นเลยเนาะการอธิบายไปมันก็ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะต่อมานะครับไมดัทัสเนี่ยนะครับจะเป็น buff ที่ให้ทองนั่นเองผมไม่รู้ว่าณตอนนี้ทองมันยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นอกจากการสุ่มนะครับแค่นั้นเลยยังไม่สามารถเอาไปใช้อะไรเยอะมากได้ในอนาคตทองอาจจะได้ใช้มากกว่าการสุ่มตัวละครก็เป็นได้นั่นเองครับในตอนนี้มันอาจจะดูเฟ้อแต่อัปเดตใหม่มาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเงินตรงนี้ในการสุ่มตัวละครกาชาเนี่ยมันจะหมดไวหรือเปล่าซึ่งไอ้ไมดัทัสเนี่ยมันจะเหมาะกับสายฟรีที่ไม่ได้กดเยนคูณสองนั่นเองนะครับหรือว่า game pass นั่นเองเนาะมันจะเหมาะมากๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับมันให้ gift damage ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเยอะมากๆเลยแต่เหมือนเดิมครับตัวละครเนี่ยมันโดนลด attack speed ลงไป แล้วครับแล้วก็เดินช้านั่นเองแต่มันจะได้เงินเยอะขึ้นก็หมายความว่าการที่ damage เยอะแต่ว่าตรงอย่างอื่นโจมตีช้าเนี่ยมันจะได้เป็น ดี พี ซี มาหรือว่า damage click นั่นเองนะครับแค่นั้นเลยสำหรับผมเนี่ยสอง buff เนี้ยไม่ได้ดีที่สุดใน buff ลุงนั่นเองครับแต่ buff ที่ดีที่สุดคือ buff นี้นั่นเองครับก็คือ buff Holy นั่นเองเนาะได้ damage มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ damage ดีนะครับ damage ดีได้ ดี พี ซี ดี แล้วก็วิ่งไวตัวละครถึงมอนไวเท่ากับมันตีได้ แต่ว่าเรื่องเอ่อ attack speed จะไม่มีนั่นเองครับ หมายความว่าก็จะกลายเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาที่มี damage เฉยๆ แล้วก็ปล่อย ulti ค่อนข้างช้านั่นเองนะครับ แค่นั้นเลย ต่อมาครับ buff อีกหนึ่ง buff ที่ผมว่าดีรองจาก Holy แล้วกันบอกว่าเอาพี่มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดิทำไม buff อื่นถึงไม่ดี เพราะณตอนนี้ในอัปเดตนี้เนี่ย Foxfire นะครับหรือว่าตัวหมาป่าเดียวดายนะครับ buff นี้เลยเนาะมันก็จะให้นะครับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับลบ attack speed นะครับหรือว่าการโจมตีเนี่ยช้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เดินเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แต่ว่าคุณจะได้เย็นมา ศูนย์จุดสอง ครับ แล้วคุณจะได้เรื่องของการ drop มา ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองครับ ซึ่งมันเป็น buff ที่ดีมากๆในการที่คุณจะฟาร์มใน dungeon นะครับ หรือแม้แต่ตัว raid นั่นเองนะทำให้คุณเนี่ยได้รับของมากๆ เวลาใครที่ดูใน stream เนี่ยบอกทำไมพี่ drop เยอะจังเลยครับ ผมใช้ Foxfire ไงเนี่ยผมให้ดูทีมแล้วกันนะครับ มันจะเป็นทีมแบบนี้ <coughs> ผมตั้งทีมไว้สองทีมก็คือทีม luck ห้อย damage ไว้หนึ่งตัวไว้ตีมอนเพื่อที่จะได้ได้เงินด้วย อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสเงินคุณเยอะเงินคุณเหลือแล้วคุณก็ไปรีเป็น buff นี้ไป ในอนาคตอาจจะมี buff luck ที่เป็น buff ลุงเข้ามาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็ใส่ buff luck ไปเลยก็ได้ หก ตัวนะครับเพื่อที่คุณจะได้มี luck เยอะๆในการสุ่มตัวละครเพื่อที่จะได้ตัวลับใน map นั้นๆมาเพิ่มขึ้นนั่นเองละกันนะครับโอเคเนาะและนี่คือ buff หมาป่าเดียวดายผมเห็นไหมนี่เลยผมก็จะห้อย damage ไว้ตัวหนึ่งเวลาผมลงดันลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเออพอมี damage ได้แบกอะไรอย่างนี้หน่อยเดี๋ยวสองตัวนี้ผมจะเอาออกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาตัวรับมาเพิ่มแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าเพราะตอนนี้ยังไม่ได้สุ่มหาเพราะผมขาดโกโจอันนี้นะครับไหนว่า <coughs> อ่ะผมขาดโกโจอยู่ตัวเดียวนั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะมากันต่อฮะสำหรับตัวนะฮะ Foxfire ผ่านไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูแหละสำหรับคนที่มี reroll น้อยแล้วก็ไม่ค่อยฟาร์มนะครับแน่นอนเลย buff ทองก็เป็น buff ที่ดีไม่ได้กากเลยนั่นเองครับสำหรับ Iron Fist ครับก็คือได้ damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเทียบเท่ากับนี่เลยคือหรือว่าสูงกว่า Blitz แล้วก็ Midas พอๆกันเลยแล้วก็สูงกว่า Foxfire ด้วยนะครับแต่ว่าคุณจะเดินช้ามากๆนะครับก็เรียกได้ว่า damage ดีแต่เดินถึงตัวค่อนข้างช้านั่นเองครับแล้วก็ Enrage เนี่ยนะครับก็จะเพิ่ม damage นะครับหกสิบ แต่เดินช้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เรียกได้ว่ามันลดหลั่งลงมาจาก Iron Fist แต่ว่าตัวใหญ่แค่นั้นเองนะครับตัวละครเราก็จะได้ buff ตัวใหญ่มานั่นเองแล้วก็ Shrink เนี่ยนะครับก็จะได้ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเดินเร็วขึ้นแล้วก็โจมตีเร็วมันเป็น buff ทองที่เหมาะกับแบบสายได้ ดี พี เอส อ่ะเออคือมันตีเร็วแต่ damage น้อยอะไรเงี้ย ดี พี เอส ก็คือ damage ต่อวินาทีเราเน้นแบบทุกวิเราตีไวอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ Plunder เนี่ยนะครับก็จะได้ buff Gift เนาะถ้าถามว่าอันเนี้ยกับไอ้เจ้า Foxfire ไหนดีกว่า Foxfire ดีกว่าเนาะ Foxfire ได้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็เอ่อ Prosperity นะครับ เออ อันเนี้ยเลยนะครับ Prosperity นะครับ อืม ก็จะได้ gift ศูนย์ เอ่อ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ luck ศูนย์จุดสอง ก็คือดีที่สุดแล้วนะตอนนี้เนาะ มันไม่หาจากไหนไม่ได้แล้วนอกจากตอนที่ที่มี buff ทองเนาะ ส่วนอย่างอื่นๆนะครับ buff ที่คุ้มเนี่ย อย่างเช่น buff Wisdom เนี่ย เวลาคุณจะสุ่มตัวละครเนี่ย แล้วก็เลเวลคุณไม่เยอะเนาะ แล้วใครที่ไม่ได้มี passive นะครับ หรือว่าตัว เอ่อ ผมจะเรียก passive ได้ไหมเป็น เป็นตัว game pass ละกัน คุณไม่ได้มีแบบกิน อี เอ็กซ์ พี เยอะอ่ะ ก็แนะนำว่าให้กด เอ่อ อิน เอ่อ แป๊บนึงนะ ให้คุณกดแบบนี้ละกันแป๊บหนึ่งอะให้คุณกดเวลาคุณเลือก buff อะคุณเลือก buff แบบนี้เลย ถ้าคุณต้องการนะแบบสายฟรีทั่วๆไปมี reroll น้อยอะไรเงี้ยกดแบบนี้ไปเลยครับเวลาคุณจะสุ่มตัวละครแบบได้มาปุ๊บเนี่ยเอ่อคุณไปทำเป็น shiny ก่อนเลยไหนว่าหาก่อนอ่ะคุณก็เลือกเป็น wisdom อันนี้อันหนึ่งใช่ไหมถ้ามันออกเป็นม่วงมาคุณก็ไปกิน up level ได้ไวมากยิ่งขึ้นครับเพราะ wisdom เนี่ยมันจะให้ อี พี สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับแค่นั้นเลยแล้วก็ไปใส่เอเลนเพิ่มนะครับจากการที่ผมทำคลิปเมื่อวานไปตัวนี้เนาะคุณก็จะใส่ อี พี เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า นั่นเองทำให้เวลากิน อี พี เนี่ยคุณจับ feed ตัวละครแล้วก็กิน อี พี นะครับให้ตัวละครนั้นเลเวลตันได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็เพราะว่าเวลาคุณจะเพิ่มเลเวลตัวละครหรือว่าอยากเก่งเนี่ยให้มาด่านสุดท้ายเพราะว่าตัวละครที่อยู่ในตู้มันเลเวลสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองใช่ไหมมันกินแล้วมันได้ อี พี เยอะที่สุดนั่นเองแล้วกันนะครับอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนั่นเองอะเนาะอ่ะต่อมานะฮะ buff อื่นมีอะไรสำคัญอีกไหม Profit ให้เงินนะครับ Wisdom ให้ อี พี Level Up นั่นเองครับ Brawler ให้ damage นะครับ แล้วก็ Wonder ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะนี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะแล้วก็ตามลำดับสีฟ้าแล้วก็สีขาวลงไปซึ่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก เพราะส่วนใหญ่แล้วคนจะหา buff ทองแล้วก็ buff รุ้งเป็นต้นไป แต่สำหรับผมหาแค่ buff รุ้งกับ buff แดงเนาะประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายมาเดี๋ยวเรามาจุ่มกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรไหมซึ่งผม อ่ะก็ถือว่าเกมมันจะล็อกที่ buff เดิมให้ละกันนะครับผมก็จะจบที่ตรงนี้ละกันเพราะว่าจะได้ถือว่าประหยัด reroll ไปด้วยละกันเนาะเพราะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง buff แดงอะไรขนาดนั้นผมจะเป็นคนที่ buff รุ้งอะไรมาเล่นเลยนะครับก็คือจะเอา buff ที่ damage ดีที่สุดอย่างเงี้ยจะได้ไปแบกน้องๆได้นั่นเองแต่ถ้า buff แดงไม่มาผมก็จะไม่แบบจะไม่แบบเรียกว่าไงดีผมจะไม่แบบรีบไปหาขนาดนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตหน้ามันใกล้จะมาแล้วผมก็เลยคิดว่าจะดอง reroll ไว้ให้ตัวรับตัวใหม่ในอัปเดตหน้าพอเราได้แดงมาในอัปเดตหน้าเนี่ยมันก็ทำให้เราแบกอะไรได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับข้อมูลนะครับต่างๆนานาทั้ง Sneak นะครับแล้วก็รวมถึงข้อมูลการสุ่ม passive แล้วกันว่าอะไรดีไม่ดีเนาะแล้วก็แนะนำครับจบกันไปนะครับก็อยากให้ทำทีมเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีม luck แล้วก็ทีม drop แล้วกันนะซึ่งสำคัญมากๆทีมรับเนี่ยจะเอาไว้สุ่มแล้วกันนะคุณจะเอาตัวอะไรก็ได้ตัวกากๆตัวอะไรก็ได้ครับไปหาทีม luck มาเนาะแล้วก็จะเป็นทีมเอ่อทีมเอ่อเขาเรียกนะทีม drop แค่นั้นเองแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้เล่นอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเวลาฟาร์มเนี่ยทรัพยากรก็จะได้เยอะนั่นเองครับณตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยผมก็ drop นะครับตาละ เจ็ดถึงแปด อันนะเข้าใจไหมไม่ เจ็ดถึงแปด อันเนี่ยคือเอาง่ายผมลงผมลง dungeon ไปเนี่ยนะครับเนี่ย dungeon ตรงนี้ที่ผมลงไปอ่ะพูดตรงๆเลยนะว่าผมลงทีผมได้ก็ร้อยบวกอะครับมันก็เลยไม่ยากครับร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบอันต่อรอบอะเออมันก็เลยแบบดูได้เยอะเนาะหลายๆคนแบบอุ้ยพี่แม่งได้เยอะจังวะก็เพราะว่าผมทำทีม drop นั่นเองครับถ้าให้ดูตอนนี้ผมยังไม่กินน้ำยาเนี่ย drop ผมจะอยู่ที่สามแป๊บนึงนะ ต้องใส่ทีม drop ก่อนอ่ะทีมนะครับ equip เลยนะครับทีม drop ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า นั่นเองครับเพราะถ้ากินน้ำยาเข้าไปมันก็จะบวกเท่าไหร่ล่ะเออใช่ไหมถ้ากินน้ำยามันก็จะบวกอันนี้เข้าไปนะครับนี่เลยมันก็จะบวกอีก ศูนย์จุดห้า นั่นเองครับเท่ากับว่าผมเนี่ยจะมี drop อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า นั่นเองแล้วกันนะครับ ถือว่า drop ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตามนั้นเลยก็ผมพยายามจะหาโกโจเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะได้มา buff drop ในอันนี้ด้วยก็เดี๋ยวจบอันนี้ไปเดี๋ยวผมจะไปทีโกโจต่อนั่นเองนะครับ ก็อยู่ตรงนู้นเนาะทำคลิปไปแล้ว ใครที่ดูอยากรู้ว่าตัวลับที่ให้ passive ตรงเนี้ยได้จากไหนก็อย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับอย่าลืมไปดูแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมที่ผมตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับไปละ สู้ๆนะน้องๆขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ